อ๋อ โอเคพร้อมไหมคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ให้เจ้นุ๊กหน่อยเร็วมา คนละหนึ่งแชร์มา โอเคค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมา พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะ พร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหมคะใครยังอยากตามสายด่วนเจ้นุ๊กขอคนละหนึ่งแชร์เร็ว ถ้าไม่แชร์ไม่ขึ้นเลยวะ What happened ทำไมแชร์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอเคมา เอาแม่เดี๋ยวเจ้นุ๊กจะให้แคปดีกว่าสายด่วนโอเคแคปใบฟ้าเนาะใครยังไม่ได้ใบไหนบ้างคะ บอกได้นะแม่จ๋าเดี๋ยวเจ้นุ๊กขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครเนี่ยที่สนใจจะเข้าบ้าน VIP สำหรับของเจ้นุ๊กนะแบบว่าเป็น VIP ตลอดชีพนะคะสั่งซื้อสินค้าวัตถุมงคลนะคะสั่งซื้อพิธาวัตถุมงคลของเจ้นุ๊กนะคะปกติเนี่ยวันนี้ <coughs> ปกติ399นะคะพิเศษไปเลยวันนี้199พิเศษไปเลยวันนี้199 199 บาทแล้วก็ให้บู แล้วก็วัตถุมงคล1ชิ้นนะคะแล้วก็ได้เข้าบ้าน VIP ตลอดชีพนะคะแม่จิ้มไลน์ได้เลยนะคะ @na52 นะคะสามารถกดเข้าได้เลยนะ รับ19คนเท่านั้นวันนี้นะคะใครสะดวกเข้าได้เลยนะไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะก็คือแบบหลายคนถามเยอะมากว่าเจ๊หนูอยากเข้าห้อง VIP เจ๊นุ๊กทำยังไง นะคะนี่สั่งซื้อสินค้าเจ๊นุ๊กทุกอย่างในร้านค้าเจ๊นุ๊กนะคะได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยค่ะ นะคะมีคุมอิ่มนะคะเม็ดแดงเจ๊นุ๊กสามารถใครแบบกินเยอะ นี่นะคะกินเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยสั่งคุมอิ่มเม็ดแดงเจ๊นุ๊กไปกินเลยนะคะ3ซองนะคะ450 บาททานได้15วันบอกเลยว่าเห็นผลมากนะคะอิ่มนะคะไม่ปวดหัวไม่ใจสั่นด้วย สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ19คนเท่านั้นนะคะนี่แล้วก็มีวัตถุมงคลเจ๊นุ๊กด้วยมีน้ำมันตรึงจิตนะคะมี ข้อมือถุงทองเลขทรัพย์แล้วก็เหรียญพญาผึ้งล็อกเลขนะคะสามารถนี่แอดไลน์ที่เจ๊นุ๊กปักหมุดได้เลยนะคะสั่งซื้อหรือทักแชทข้อความเพจนี้ก็ได้นะคะ19คนเท่านั้นนะคะโอเค มานะคะ อ่ะทุกคนใครได้ใบเขียวยังมีคนได้ยัง <coughs> นี่นะคะนี่คือใบเขียวนะคะใบเขียวอุ้ยใบเขียวเจ้นุ๊กลืมลงเลขอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเผลอลงในกลุ่มไปแล้วนะคะจริงๆมันจะมี6หาง ลืมลงรีบทำแนวทางนะคะ425คือนี่3ตัวนะคะเจ้นุ๊กลืมลบเลขนะคะลืมลบ20ออกมาว่าจริงๆอ่ะสายด่วนมันจะมีแค่ อะไรอ่ะ ไอ้ใบเขียวมันจะมีแค่6หางนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรใครสะดวกชอบก็ชอบนะคะ20ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ มันเผลอลงไปแล้วไงในกลุ่มมันกระจายไปหมดแล้วกระจายแบบ พวกแบบว่า แบบ ในไลน์ลอตเตอรี่ไลน์อย่างเงี้ยไปหมดแล้วค่ะอ่ะ capture ค่ะ ใครเห็นแล้วนะคะพิมพ์ cap ได้เลยนะคะ ใบเขียวนะคะแต่เจ้นุ๊กก็ลงให้แล้วแหละหน้าเพจนะคะ ลงให้แล้วนะคะ โอเคมาต่อไปสายด่วน สายด่วนวงในนะคะ สายด่วนจะมี นี่ค่ะมา ใครแคปแล้วนะ พิมพ์ว่า รวยๆสายด่วนจะมีเลขหามค่ะ ขออนุญาตวันนี้สายด่วนวันนี้ขออนุญาตใส่แบบเลขหามไปเลย332 224 225แล้วก็21 21ก็คือเป็นเลข2ตัว นะคะก็ถ้าซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่า สายด่วนวันนี้ ค่อนข้างที่จะ ลงทุนน้อยนะคะเพราะว่ามัน3กลับใช่ปะ สายด่วนจะเป็น3กลับนะคะจะไม่ได้แบบต้องซื้อต้องแบบต้องตามเยอะมากถูกต้องปะ สายด่วนวันนี้จะเป็น3กลับนะคะก็ถ้ามันมาก็มาไม่มาคือไม่มาแม่ไม่ต้องไปจริงจังนะคะก็3กลับก็ลงทุนน้อยนะคะ3กลับไม่ได้แบบใช่ไหมใช่ไหมแม่3กลับคือแบบไม่เท่าไหร่นะคะก็ประมาณนี้สายด่วนค่ะมี332มี224แล้วก็225แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็ตามนะแล้วก็มี21 21 21คือแบบ21ถ้ามันซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องตามนะอันนี้ต้องบอกก่อนถ้าคิดว่าเลขเยอะอ่ะเพราะว่า3กลับอ่ะ <coughs> 3กลับเนาะ นะคะวันสายด่วนวันนี้ขออนุญาตให้เป็นเลขหามแล้วกันเลขหาม เลขหามนะคะก็ประมาณนี้312ชอบอะไรก็ซื้อค่ะนะคะ ใครแคปแล้วนะคะพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยไหมชอบเปล่าชอบป้าชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะแค่นั้นจบ โอเคค่ะ332 224 225นะคะตายได้เลย อย่าอัดนะอย่าอัดอย่าอัด อัด25ก็ต้องอัด15ด้วย312หรอ โอเคค่ะแม่แม่ ชอบไหมถ้าไม่ชอบแม่แม่ต้องตามนะสมมติใครที่สนใจที่จะเข้าบ้านนะคะได้เลยนะคะก็ทักแชทได้เลยแชทก็ความผิดนี้ได้เลยนะคะเป็นแบบ VIP ตลอดชีพ199 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะถ้ายังไงเจ้นุ๊กก็ ขอตัวจบไลฟ์สดไว้เท่านี้นะคะเจ้นุ๊กขออวยพรให้แม่ๆที่ FC เจ้นุ๊กทุกคนนะคะโชคดี โชคหมั่นๆนะคะขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะคะขอให้สายด่วนกลับมาปัง ขอให้วันนี้225มา225มา3ตัวตรงไปเลยอุ้ยแบบถ้ามานะแบบ อุ้ยนะคะเจ้นุ๊กถ้าวันนี้นะคะวันนี้25มาเจ้นุ๊กก็ จะนำเงินนะคะ ไปบริจาคนะคะให้กับน้ำท่วมจังหวัดน่านแล้วก็จะเอาแบบซื้อข้าวของเครื่องใช้ของใช้ที่จำเป็นหรือ ไปให้แบบพวกทหารหรือแบบพวกที่ตอนนี้ที่เรากำลังมีปัญหาอยู่นะคะกับชายแดนนะคะขอให้แบบเจ๊จะ คือจะแบบเจ๊ว่าให้แบบนั้นคือ มันแบบทุกคนได้ใช้ได้กินได้ใช้เลยเห็นผลไวกว่าก็ขออนุโมทนาบุญขอให้วันนี้ นะคะเราได้แบบ ได้ทำทานกันทุกคนนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ